มาครับ Binary Domain ไม่ได้เล่นต่อไปเป็นชาติกว่าๆแล้วขออภัยครับ ทิ้งช่วงไปน่ะ ตัวเริ่มเลยไฟบอสกันก่อนครับ มาฮะ
I take that back.
ขอถอนคำพูดมันมาแล้ว
Here it comes.
ใช่ จากตอนที่แล้วไปย้อนมา หาว่าเป็นแค่ ลูกกระจอกทั่วไปแหละ เอ้ย ฉันสลับมันไม่ได้วะ ต้องเปิดระบบ Drive System
Nice shooting! It's all yours now!
ยกให้เลย ยิงโคตรดี
Focus your fire where its armor's gone! That should do.
ยิงนัดจุดที่เกราะมันแตกแบบนั้น
Missiles incoming!
มีสายยิงแล้ว แดน ล้มมันเร็ว กำลังจะล้มเรา
Dan, the headshot!
แดนเล็ง headshot เขาเห็นว่าเราเป็นมือ sniper ไงวะ เฟย์ต่างหากที่ต้องยิง headshot เอาเอา เกราะของรถได้รับความเสียหาย เรียกว่าพยายามยิงทั้ง missile ทั้งลูกน้อง แล้วก็ทั้งตัวบอสด้วยนะฮะ โอเค แดนกระสุน แบบนั้น อ๋อมันมีแต่ไฟขึ้นอะ
Target that arm!
แดนต่อไปแขน เออ เวน ไอเวนนี่มันจะล้ำหน้าแล้วลูก มันเรียกว่าเบเฮมัตนะ หุ่นร่างยักษ์ เออ
Transform!
มันกลายร่าง ทรานส์ฟอร์เมอร์ไปแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนเนี้ย มันเข้าใกล้เรื่อยๆ โหแล้วมีทรายแบบกี่ลูกเนี่ย เกราะของเราได้รับความเสียหายครับ จ้าอย่าย้ำ เอาวะ เอาวะตัวเกม supported by Antis นะครับ ลืมบอกขอบคุณมากติ๊กที่ซื้อเกมให้
Unload on the bastard!
ฮะ กระสุน เยี่ยมนายรู้ใจ เย้ ย้ายฟัง มันย้ายมันหลังเราอีกแล้ว บอสปั่นประจำปี เอ้า แต่ก็ดูไม่อะไรมากนะ แค่ยิง missile แล้วก็วบไปวบมานะ checkpoint ครับ
Missiles incoming!
missile พุ่งมาแล้ว โอ้ฉลาดด้วย พยายามปิดปากอุโมงค์แต่ว่าเรา รอดมาได้ว่ะ เอาว่ะ ใช่ผมลืมไปเลยว่าผม <laughs> เล่นเกมนี้ทิ้งไว้ในช่อง แล้วมันยังไม่จบ เผื่อใครคิดถึงนะครับ ขอบคุณมากที่ยังรอคอยกันเด้อ แบบนี้ไปต่อไม่ไหวเนี่ย แรงกระสุน เอาวะ ให้เอากระสุนจากไหนวะ ทำดีฮะ เอา เออกระสุน ไม่ใช่ เย้ เก็บลูกน้องก่อน
Wow. Where did that come from?
อุ้ย ไหนอีก อืมเรียกว่า พยายามจะ ล้อมเราทุกฝั่ง แป๊บหนึ่งครับผม เต็มเลยกี่นัดวะเนี่ย รถอยู่ไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยว Oh shit. I know. ฮะ <laughs> ลูกน้องมันก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย โอ้ฟัก เห็นหัวใจมาแล้วครับ กระสุนกระสุน เห็นตรงท้องมันนะ ใช่ไหมตรงข้อต่อมันอะแต่ว่า เล็กมากครับ แล้วไหนจะลูกน้องมันที่คอย ปั่นเราอีก เฮ้ย ย้ายฝั่ง กามอน ไม่รู้ว่ากราดไปก่อนตรงไหนก็ได้เอ้า เออ เวน
I got you!
เฟได้ตัวละ
Jeez, you're heavy!
ตัวหนักเหมือนกันเนี่ย โอเค เอาวะดึงเฟขึ้น ซ้าย เย้ โอ้
The shoe's on the other foot now.
อันนี้เปลี่ยนฝั่งกันแล้วนะเออหายกันแหละ รถมันน้ำหนักเกิน รถมันห่วยแตก เรียกว่า เอาอีกแล้วเหรอ ทุกคนเปิดระบบ Drive System ลูก อ๋อฟากอะไรวะเนี่ย แล้วเจ้าของเกมเขาดันมาออนเวลานี้โอ้ยเอาผมขอห้านาที ใจเย็นซาร่า
Check you out.
ดูนายก่อนดีแดน อ่าใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ โอเคขอเคลียร์ก่อน เห็นแกนน้อยๆของมันละ ไม่งั้นน่าจะโดนเหยียบนะฮะ ขอบใจ อยู่ตรงร่องล้อมันอะแล้วแบบต้องรอมันยกป่ะ ฮะ ยกไหม ยกหน่อยเถอะ ยกหน่อย ไม่ยกแบบนี้จะยิงยังไง Come on เออ เรียบร้อยครับ
Looks like we finished it this time.
เหมือนคราวนี้เราทำให้มันจบ เหจริงๆแล้ว
You guys are amazing.
พวกนายสุดยอดมาก
And I'm really glad you're not on the other side.
โคตรจะดีใจที่มาอยู่อีกฝั่ง อามาดะ
There it is.
ถึงแล้ว
The Armada building.
อามาดะบิลดิ้ง
Yeah,
เออ
guess you can't miss that.
นึกว่านายจะพลาดซะแล้ว จะพลาดยังไงก่อนนะ
Base to Beetle two, are you receiving?
ศูนย์ติดต่อบีเดิล สองได้ยินไหม
Beetle two to base. Where you been, Major?
บีเดิลสองอยู่ไหนมาครับ พยายามติดต่อนายอยู่ ตัวตามรอยบอกว่านายอยู่นอกอมตะ ชาลีกับคนอื่นๆกำลังเดินทางไป
Got it. Beetle two out.
เข้าใจแล้วบีเดิลสองเลิกกัน เอาวะ แล้วก็ต้อนรับเรา
Shit. Look out.
ระวัง
Incoming!
ยิงมาแล้ว โอ้ฝ่า รถพังคราวนี้คงจะไม่มีใครตายใช่ไหมฮะ ไม่เหมือนคราวก่อนไหม <laughs> อยู่ครบจ้า โอ้โห แล้วขังเรียบร้อย เอาไว้ได้ฟีลลิ่งหมาจนตรอก ต้องสู้อย่างเดียวนะครับ เหมือนกลัวพวกเราจะ ไม่ตายอ่ะ เออ เว้น
They're blocking our route.
มันขวางทางเราอ่ะ
Oh, then let's make them regret it.
ก็ให้มันเสียใจซิเออ